สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ เรียนท่านคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอมีหรือเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ กระผมนายชาญชัยบัวผาย ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยฐานะ โรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รับผิดชอบสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 บริบทของโรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 5 ตั้งอยู่เลขที่ 265 หมู่ 3 บ้านนาก้านเหลือง ตำบลภูเวียง อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 1,049 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 64 คน ซึ่งการเรียนการสอนโรงเรียนบ้านนาก้านเหลืองได้ทำการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คลิปวิดีโอนี้กระผมจะขออนุญาตบรรยายเกี่ยวกับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สืบเนื่องจากสาระดนตรีเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี มีเนื้อหาค่อนข้างมากและมีความซับซ้อน นักเรียนส่วนใหญ่จึงรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากในการเรียนในบทเรียนนี้ เช่น การเขียนโน้ต อ่านโน้ตในบรรทัด 5 เส้น มีเครื่องหมายหยุด มีเส้นกั้นห้อง รวมถึงเครื่องหมายทางดนตรีอื่นที่ยุ่งยากในการจดจำ ไม่น่าสนใจ เรียนไปแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้มาก เมื่อนักเรียนมีทัศนคติที่ไม่ดีตั้งแต่เริ่มแรกที่ยังไม่ได้เรียน เมื่อไม่รัก เมื่อไม่ชอบที่จะเรียน ย่อมส่งผลกระทบต่อคะแนนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ไม่ดีตามไปด้วย กระผมในฐานะผู้รับผิดชอบโดยตรง จึงได้นำปัญหาเหล่านี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จากการเข้ากระบวนการพัฒนาผู้เรียนในชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยความร่วมมือจากคณะคุณครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ คณะผู้บริหารโรงเรียนบ้านนาก้านเหลือง และคณะคุณครูนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ที่ได้ทำการ PLC กันมาตลอดทั้งภาคเรียน พบว่าการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาผู้เรียนมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน และสรุปผลพบว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จะส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถ เกิดความกระตือรือร้น กระผมในฐานะผู้สอนในรายวิชาศิลปะ จึงได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยมีกระบวนการต่อไปนี้ โดยการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน หลักสูตรสถานศึกษา มาตรฐานและตัวชี้วัดในรายวิชาดนตรี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เพื่อออกแบบสื่อนวัตกรรม ประกอบการจัดการเรียนการสอนตามสภาพและบริบทจริงของนักเรียน โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ด้วยรูปแบบ G-PLAT 5 Step ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง สร้างบรรยากาศให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน ด้วยการลงมือปฏิบัติจริง ผ่าน 3 กิจกรรมคือ 1. กิจกรรมกลุ่ม โดยแต่ละกลุ่มช่วยกันคิด ช่วยกันศึกษา วิเคราะห์ลักษณะการปฏิบัติ และข้อคิดที่ได้จากการศึกษาในเรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี พร้อมออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน ฝึกความกล้าแสดงออก และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเพื่อนกลุ่มเดียวกัน ซึ่งเป็นกระบวนการที่เน้นความคิดวิเคราะห์ เกิดสมรรถนะในด้านความคิดและการสื่อสาร 2. กิจกรรมการตอบคำถาม โดยนักเรียนจะเป็นผู้ผ่านกระบวนการการเล่นเกมตามกติกาที่กำหนด เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความรู้ควบคู่กับความสนุกสนาน โดยผสมผสานระหว่างเกมกับเนื้อหาอย่างลงตัว 3. การทำใบงานเดี่ยว เรื่องเครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรี เพื่อทบทวนและประเมินองค์ความรู้ที่นักเรียนได้รับจากการเรียนการสอนในบทเรียน เมื่อนักเรียนเรียนรู้ผ่านกระบวนการกิจกรรมทั้ง 3 กิจกรรมแล้ว ผลปรากฏว่า 1. นักเรียนอธิบายระดับเสียงของตัวโน้ตได้ 2. นักเรียนปฏิบัติการเขียนและอ่านออกเสียงตัวโน้ตได้ 3. นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าการนำตัวโน้ตดนตรีไปใช้ประโยชน์ ขอบคุณครับ